สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ลุงพูน Channel ชอบกินชอบแอ่วแถวๆบ้านนะครับ <laughs> วันนี้อยู่ท่ามกลางสวนนะครับสวนครัวเนาะแล้วก็ท่ามกลางเตาไฟเก่าครับ วันนี้เขามีเมนูเด็ดครับผมอ่านั่นก็คือนี่เลยครับ ไก่ดำอ่าไก่นี่เป็นไก่ประดู่ดำนะครับผมที่มันตายเพราะว่าตับมันบ่มีขามันมีครับอ่าอุเปียไปอย่างกับมูเนาะ อ่าวันนี้มันเป็นพระเอกในช่องตัวเก่าแล้วครับ <laughs> เอามาดูวัตถุดิบในการทำก่อนครับ วันนี้เราจะเอามาคั่วสมุนไพรนะครับ อืม คั่วสมุนไพรนี่ สมุนไพรทั้งหลายเลยก็จะมีนี่แหละครับพริกแห้ง หัวข่า ขมิ้นจะไคร้หอมแดง กระเทียม แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็นี่ครับ โสมตังกุยนะเราจะเอามาคั่วสมุนไพร ไก่ดำทอดสมุนไพร ใจไก่ยังวะ <laughs> พี่น้องเห็นไหม ไก่ประดู่ดำ คั่ว สมุนไพรอ่านั่นเลยครับไป เอามาโกกไก่กันก่อนดีกว่า ก่อนอื่นมาเคลียร์สัมภาระตรงนี้ออกก่อนเนาะอันนี้เอาแค่จัดให้มันสวยๆงามๆครับเอาไว้หมุนแบบนี้ครับเออ <laughs> เมาเล่นละอ่าโอ้ข้างในก็ดำนะมันก็ นะครับ เนื้อข้างในดำๆเลยครับนี่มันก็ มันต้องเผาแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปทอดอยู่ โอ้ดำยันกระดูกครับดู ดู อืม ซับเป็นชิ้นเล็กๆก็พอนะ ชิ้นเพิ่มพอดีคำพอดีคำ ประมาณนี้ครับใหญ่ๆหน่อยเนาะ จริงๆแบ่งไปตุ๋นครึ่งหนึ่งก็ได้เนี่ย เดี๋ยวขอตัวซับไก่ก่อนครับแล้วเดี๋ยวมาเตรียมเครื่องกันรอบครับ โอ้โหกุกแล้วเป็นถาดนะครับไก่ครึ่งตัวไปแล้วเนาะ อันนี้ประมาณโลกว่าๆครับเกือบสองโลครับอืมกกซับได้กับประมาณนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปคั่วกันครับเดี๋ยวเราเอานี่ลงทอดกันเนาะก่อนอื่นเรามาตั้งหม้อกันก่อนอ่า น้ำมันใส่เทลงไปเลยครับ เราจะทอดก่อนนะครับอ่า ใส่น้ำมันลงไป เราจะทอดไก่ให้แห้งๆก่อนนะครับ มาทำคนเดียวมันก็อาจจะง่อมจะเหงาไปหน่อยนะครับอ่า ก็โอดโอดดูไปหน่อยนะครับอ่ะเอาเขาเอาเมนูเด็ดมันหล่อหน้าหล่อตากันดีกว่านี่ อ้าว อืม ลงไปเลยครับ อ่า ใช้ไฟอ่อนๆครับ จากนั้นก็รอไปเรื่อยๆ รอให้มันได้ที่ให้มันเซ็ตตัวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาสมุนไพรพวกเนี้ยลงครับผมมาอันนี้เลย เนาะ รับรองครับ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี ยิ่งเป็นกับแกล้มตอนแลงซ้ำเหมาะ <laughs> ขายนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเอาขมิ้นลงไปก่อนครับ ขมิ้นให้มันเหลืองๆลงไปเลย ลงไปเลย จากนั้นก็ตามด้วยข่าครับ ลงไปเลย ไอ้อย่างที่แข็งๆก็ลงไปก่อนครับ <laughs> นี่ตะไคร้ลงไปเลย อ่า แต่ละสูตรแต่ละที่ก็อาจจะบ่เหมือนกันนะครับ อืม ใส่ไปเลยเสร็จแล้วก็คั่ว หอมอร่อยแน่นอนครับผม มันเหมือนไก่ทอดสมุนไพรนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะคั่วแล้วเราจะปรุงรส โอ้ยหอมนะครับ พอสมุนไพรลงไปปุ๊บหอมเลย เอาไฟออกก่อน ไฟเยอะเกิน เสร็จแล้วเอานี่ลงไปเลย หอมแดง แดงกระเทียมใส่ลงไปเลย นี่แล้วก็ตามด้วยพริก กับใบมะกรูดลงไปเลยครับ ทอดสมุนไพรครับ กับคนนะครับ ดู กับแกล้มชัดๆเลยครับเนี่ย <laughs> จริงๆถ้าใครชอบเผ็ดเอา ต้นหอมอย่างก็เอาพริกเนี่ย ทุบๆๆหรือว่าฉีกๆๆพริกเนี่ยลงไปได้ครับ มันจะให้ความเผ็ด แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาอย่างเดียวครับ น้ำปลาเกลือผงปรุงรสแล้วแต่ครับตามใจชอบเนาะ นะครับเรียบร้อยแค่นี้แหละครับไก่คั่วพริก อ๋อยังไม่ได้ปรุงด้วยรู้เนาะ <laughs> เดี๋ยวครับรอรอแป๊บหนึ่งเอาน้ำมันออกนะครับ ตามด้วยผงปรุงรสนิดหน่อยครับ อ่าจากนั้นก็ตามด้วยน้ำปลา หอมฉุยแน่นอนครับ ครับเรียบร้อยละ ใส่แค่นี้แหละครับ ทีแรกว่าอย่าใส่โสมตังกุยด้วยครับแต่บ่ใส่ละเนาะ เอาไปเอาไว้สำหรับต้มถ้าต้มอ่ะมันจะรสชาติดีครับแต่ถ้าใส่พัดแบบนี้มันจะแบบไม่ค่อยหอม ถึงเวลากี่ข้าวแล้วครับ วันนี้กี่ข้าวในสวนครับ อ๋ออันนี้ยังไม่ได้ไต่มาครับ อืม เหมาะครับค่ะ <laughs> หล่อหน้าเราตามแล้วกี่ข้าวด้วยกันครับ อ่าครับ หอม กับพริกครับ ผักกะเพรา เครื่องสมุนไพร เมนูนี้ทำง่ายๆครับ <coughs> แค่สับไก่ ทอดน้ำมัน แล้วก็เอาเครื่องสมุนไพรที่เราเตรียมไว้อย่างนี้เลยครับใส่ลงไปเลย ตามใจชอบครับ แล้วก็หลังจากนั้นพอไก่มันแห้งได้ที่แล้วเอาเอาเครื่องสมุนไพรนี้ลงเสร็จเอาน้ำมันมันออกครับเสร็จแล้วเอาน้ำปลาราด เสร็จแล้วก็เอาผงปรุงรสหรือว่ารสดีก็ได้ครับใส่เข้าไป แค่นี้ครับจบ กับแกล้มได้เลยหรือว่าถ้าบางท่านอาจจะ หั่นพริกนะครับ หั่นมันหรือว่าตำให้เล็กๆนะครับแล้วก็เอาลงคั่วก็จะได้รสชาติแหมแบบหนึ่งนะครับ กับผักหน่อย <laughs> กรอบดีขนาดครับ อืม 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 แล้ววันนี้ไม่ได้ไม่ได้เน้น อ่าต้นหอยอ่ะไม่ได้เน้นทำครับ เน้นกินอย่างเดียวครับผม อ่าไก่ อืม นี่แกงคอมนะครับ อืม เอาละตัวไล่มาละไปเลย อืม โอ้กินกับบะเฟือง จะได้อรรถรสไปแหมแบมครับมันจะเปรี้ยว พอเปรี้ยวเสร็จมากินกับอะไรอย่างก็เปิ้นฮ้องอ่ะ กินกับไก่ที่มันเค็มๆนะมันจะพอดีกันเลยครับ มืออย่าไปโดนใส่ไม้ครับ มีน้องอ้อยหอยใหญ่ทักมาว่าลุงพูนใช้ไม้อย่าง นี่เลยครับนี่ฮะก็ โบย่าครับ บี วาย เอ็ม วัน ดู ไม่ได้โฆษณานะครับ อันนี้บอกให้กันฟังไปเลยครับ มันถูกแล้วก็สายมันยาวครับ เสียบเสียบกับมือถือได้เลยเนาะ เสียงชัดแน่นอน ดู <laughs> กลิ่นสมุนไพร หอมครับ ผมพูดพร่ำทำเพลงอย่างเนาะกินอย่างเดียวครับ กินใจโอ้ใจเดียวหมดจานเนี่ย หัวไม่ไหนล่ะ นี่นี่นี่หัวมัน สมองมันครับ บางคนก็ไม่ชอบนะหัวไก่เนาะ แต่ถ้าทอดเสร็จแล้วมันจะก็ท้องอย่างเหรอ มันจะแห้งนะครับ สมองมันจะแห้ง ทีเด็ดเลยลูกกระตามันครับ ลูกตาไก่ <laughs> หลายท่านมากินอาจจะว่าเฮ้ยนะ เวลาคบเข้าไปแล้วมันจะตุบเนี่ย นี่ฮะก็ ลูกกระตาไก่ อร่อยครับ นี่เป็นกลืนมัน กลืนหรือว่าไตนะครับ อืม มาเอาอย่างมากินด้วยกันครับ ไก่นี่คั่วประมาณประมาณนี้ครับ ไม่ต้องไม่ต้องแห้งเกินนะครับ คั่วประมาณนี้มันจะนุ่มๆ อ๋อใบมะกรูดควบควบควบ กินเข้าด้วยกันครับ นั่งกินคนเดียวมันก็ง่อมไหมนะครับ <laughs> พริกครับ อืม ยกเนี่ยมันเจ๊ครับมันต่ำใส่ต้นพริกนะโดนใส่ไม้ครับ อืม เปรี้ยว กินกับหนัง กินกับผักสลัด <laughs> โอ้อันนี้ต้นพริกเหรอครับ ปลอดสารพิษ มาพริกสดครับจัดครับ ว้าวมันไม่ได้กินน้ำ คิวเพชร อืม อืม เผ็ด หอมอร่อย จริงๆเมนูไก่ดำนะ มันสามารถทำได้เยอะแยะนะครับ จะเอาไปตุ๋นยาจีนก็ได้ หรือว่าจะเอาตุ๋นเป็นน้ำก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวอย่างก็ได้ครับ ก็อร่อยไปแหมแบมครับ หรือว่า จะเอาย่าง ย่างนี่ก็บอกเคยย่างนะครับ ไก่ดำเนาะ ส่วนส่วนใหญ่จะเอามาผัดสมุนไพรอย่างเงี้ยนะครับ หน้าหนาวเนาะ กินช่วงหน้าหนาว จะให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายว่าไก่ดำ ยิ่งถ้าได้ใส่โสมเมื่อกี้ไปไหนล่ะ ไปไหนแล้วก็มัวครับโสมโสมตังกุยเนาะ มันจะทำให้ร่างกายอบอุ่นนี่วะว่า วันนี้เป็นใช่อาหารเมืองครับ เดี๋ยวอาหารเมืองเดี๋ยวค่อยจัดจัดแถมรอบหนึ่ง อาจจะเป็นลาบก็ได้ครับ หรือว่าเป็นซ่า ใครใครอยากกินลาบครับใครอยากกินลาบก็เดี๋ยวจะลาบให้ ลาบเองกินเองครับ จัดผักสลัดรอบเนาะ หิวข้าวครับ อืม อืม กูมันให้เดือดร้อนแล้วครับ <laughs> ไปแล้วครับไปแล้วครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ตัวนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ตัวนะครับลุงพูน Channel เซาะกินเซาะแอ่วนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับ สองหมื่น subscribe แล้วนะครับ เพื่อ สองหมื่น subscribe นางเอกหายแซมหมดแล้วครับ <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ มากินกันต่อครับ